กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับเจ้า ZX สองห้า อาร์ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งของช่องนี้เลยตั้งแต่กำเนิดช่องนี้เลยนะครับผม คือก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ Msx เนาะแล้ววันนี้เจ้า Msx ผมก็มันใช้มาหลายปีแล้วแหละ ก็ได้คือได้มันมันล้มไปแล้วมันเคยล้ม แล้วผมก็คิดว่าจะทำใหม่เลยอะทำใหม่ทั้งหมดทั้งคันเลย ตอนนี้ผมก็ได้สั่งอะไรมาเนาะแล้วคือตอนนี้ผม Msx ผมไปถอดโครงอะไรพ่นโครงอะไรทุกอย่างเลยนะครับ คือทำสีอะไรหมดหมดหมดใหม่เลย แล้วก็สั่งอะไรที่มันเก่าบ้างอยากแต่งตัวไหน ผมก็จะสั่งตัวนั้นมาเนี่ยตัวนี้ผมก็ได้เป็นอะไรชิ้นแรกๆที่สั่งมาเนาะตอนนี้คือรถ Msx ตอนนี้ผมถอดแล้วแล้วก็เริ่มพ่นสีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิงอาร์มของ Msx อ่าตัวนี้ผมเปลี่ยนสวิงอาร์มใหม่เลยเป็นสวิงอามแต่งนี่ครับ ตัวนี้ผมได้มาราคาที่อยู่ พันห้าเก้าสิบเนาะรวมส่งแล้วก็ เดี๋ยวมาดูชิ้นงานกันครับ แล้วก็มาดูเปรียบเทียบกับตัวเดิมเลยเดี๋ยวพักไอ้เจ้า ZX สองห้า อาร์ ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ผมสั่งเป็นสีดำมันจะมีสีทอง สีแดง สีน้ำเงินอะไรเนี่ย สีเงินอะไรประมาณนี้แหละแต่อันนี้ผมสั่งเป็นสีดำแล้วก็มีตัวเนี้ย ผมสั่งน่าจะเป็นตัวยืดอาร์มสามนิ้วนี่ครับ ตัวนี้มันก็จะมีบูทรองมาให้เลย เพราะว่าตอนที่ถอดไอ้สวิงอาร์มตัวเดิมอะมันถอดออกโคตรยากเลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะถ้าถ้าใครขี่ Msx อะผมไม่เคยถอดเลยพอถอดเนี่ยมันยากมากต้องใช้แก๊สลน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 ให้หมดเลยแล้วก็ถอดเนี่ยตัวนี้ก็ได้สวิงอาร์มมา แล้วก็มีบูทรองแล้วก็มีตัวตัวตัวแกนด้วย ที่เขาแถมมาให้นะที่มันเป็นชุดมันเนี่ยชุดเซตมันอะตัวนี้ก็เป็นของอะไร S Speaker อะไร Speaker อะไรนี่ประมาณนี้ครับ เห็นคนสั่งเยอะผมก็เลยลองมาสั่งดูก็หนักหนักก็หนักใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมไปรอรอเอาของเดิมมาเปรียบเทียบดีกว่า อ่ะมาดูของเดิมของเดิมก็จะเขอะหน่อยนะครับนี่ครับ ของเดิมเนี่ยผมจะต้องเอาลนไฟลนหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยของเดิมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูความยาว ตัวนี้จะยาวกว่านะ ตัวนี้มันยืดอาร์มประมาณสามนิ้วนี่ครับ ประมาณนี้น้ำหนักแต่ผมจะยกให้ดูคร่าวๆนะครับเนาะตัวนี้ก็จะมีค่อนข้างตัวเดิมเนี่ย ก็จะค่อนข้างหนักอยู่หนักอยู่รถมันหนาเนาะตัวนี้ก็เท่าๆกันวะหนักกว่านิดนึงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่หนักมาก โอ้ย เป็นรอยหมด เท่าๆกันครับ หนักเท่าๆกัน นี่ครับจะประมาณนี้ เนี่ยความยาว แล้วก็จะดูเหมือนเหมือนใหญ่กว่าด้วยนะครับ ตัวเดิมก็จะเล็กกว่า นี่ประมาณนี้ ยืดอาร์มออกมาด้วยสามนิ้ว ก็จะมีแถมยางรองโซ่ด้วย ประมาณนี้ครับผมนี่ของเดิมของเก่าประมาณนี้อ่ะ ครับ ยังไงเดี๋ยวใครที่ติดตามเจ้า Msx ตอนนี้ผมกำลังไปทำใหม่หมดเลยเนาะกำลังปั้นใหม่ เดี๋ยวเราติดตามชมกันดูว่ามันจะออกมาประมาณไหน ตอนนี้ก็สั่งแค่คร่าวๆครับ ตอนนี้ผมสั่งมาเยอะอยู่ก็จะมีพวกสเตอร์ พวก ไอ เกียร์โยง หลายๆอย่างครับ เดี๋ยวรอดูครับ ตัวนี้ก็ทำสีคือหลักๆก็เน้นทำสีละ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูติดตามชมดูว่า Msx ที่ผมใช้อยู่ที่ที่ผมทำมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ คนติดตามสีขาวเลยครับเดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาประมาณไหน โอเคงั้นคลิปนี้ผมก็ฝากลาเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ